นายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติชุดพยัคฆ์ไพรกรมป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะซึ่งจุดนี้เป็นพื้นที่พิพาทได้เอกสารสิทธิสปก.โดยชอบหรือไม่จุดแรกที่ไปเนี่ยค่ะเป็นแปลงสปก.ที่มีผู้ครอบครองในตำบลหมูสีอยู่ใกล้กับทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่รูปแปลงอยู่ติดลำตะคลองนะคะซึ่งเป็นลักษณะยาวคู่ขนานไปกับลำน้ำอีกฝั่งของรูปแปลงก็จะเป็นแนวเชิงเขาที่มีความสูงเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลักษณะดังกล่าวจริงๆแล้วจะไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้นอกจากนี้ก็ยังไปพบปักหมุดแล้วก็เห็นสีสเปรย์ที่ต้นไม้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นสีสเปรย์ที่พ่นเอาไว้เพื่อที่จะแสดงพื้นที่ที่จะไปปักหมุดที่ดินสปก.ซึ่งเฉพาะจุดแรกเนี่ยไปพบสองหมุดแล้วก็ไปพบอีกสามหมุดซึ่งอยู่ในพื้นที่ภูเขาอีกด้วยค่ะ
แปลงนี้ก็บอกว่าออกมาโดยไม่ชอบและมีการวางแผนในการวางผังนะครับท่านเห็นว่า แปลงนี้ ถ้าเป็นองศาเนี่ยมันมากกว่าเจ็ดสิบองศา นะครับถ้าเป็นมุมเนี่ย มันก็สามารถไม่ที่จะทำอะไรได้เลย นะครับซึ่งเป็นภูเขานะครับใช้คำว่าภูเขาดีกว่านะครับที่ทุกคนเข้าไปเนี่ยมันก็ปีนป่ายก็ยากอยู่แล้ว ที่มันสลดกว่านั้นก็คือว่าวันนี้ที่เราเดินไปปลายปลายแปลงเนี่ย ก็ไปพบเส้นทางที่นำเครื่องจักรเข้ามานะครับปรับเครื่องจักรเข้ามา แล้วก็ไปพบ ซากเม่น นะครับ สามซากนะครับ
จากการตรวจสอบพื้นที่แปลงดังกล่าวเนี่ยมีผู้ครอบครองนะครับก็คือเจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งรวมๆพื้นที่ใน ยี่สิบเก้า ไร่ และนักธุรกิจคนนี้ถือครองแปลงสปก.มากถึง แปดสิบ ไร่นะครับแล้วก็มีหนึ่งแปลงที่อยู่ติดกับแปลงต้องสงสัยมีร่องรอยรถยนต์เคลื่อนตัวเข้าออกพื้นที่ของผู้ครอบครองเบื้องต้นจากการตรวจสอบบริเวณนี้เนี่ยเป็นเขตป่าถาวรของกรมป่าไม้ครับส่วนจุดที่สองที่ไปตรวจนะครับก็คือพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงพญาเย็นและแปลงสวนป่ากลางดงพื้นที่ ยี่สิบสอง ไร่ครับจุดนั้นเนี่ยเป็นเขาหินปูนเจ้าหน้าที่เคยเข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยยังพบหลักหมุดสปก.แล้วก็มีการพ่นสีสเปรย์แสดงเป็นแนวเขตโดยไม่พบชื่อของผู้ครอบครองครับแต่ว่า เป็นพื้นที่ป่าที่อยู่ใกล้กับบ้านพักของอดีตเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่นำรถแบ็คโฮไปแผ้วถางป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และติดกันเนี่ยก็ยังพบสิ่งปลูกสร้างเป็นลานพักตากอากาศของผู้รับเหมารายหนึ่งนะครับหลังจากนี้จะต้องให้กรมป่าไม้เนี่ยไปตรวจสอบถึงการได้มาของเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทั้งสองแปลงนะครับ
นายชัยวัฒน์เปิดเผยด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้มีโทรศัพท์ติดต่อมาหาบอกว่าจะจบเรื่องด้วยการคืนพื้นที่ทั้งหมดให้รวมถึงพื้นที่ทับซ้อนด้วยแต่ปรากฏว่าพอมีการออกมาแถลงข่าวบอกว่ากรมแผนที่ทหารยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของสปก.ทางคุณชัยวัฒน์จึงยืนยันย้ำนะคะว่าหลังจากนี้ไม่ยอมแล้วและจะต้องได้ที่ดินคืนทั้งหมด ขณะที่เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการวันแมปค่ะที่มีนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่งหัวโต๊ะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปตัวของคุณสุทินเปิดเผยว่ายังมีขั้นตอนต้องพิจารณาแต่ต้องให้จบภายในสองเดือน โดยสองเดือนเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่นำข้อมูลต่างๆเสนอต่อครม.อีกด้วยย้ำนะคะว่าทหารไม่สามารถชี้ขาดได้เพียงฝ่ายเดียวแต่เท่าที่รับฟังจากทางสปก.แสดงเจตนาชัดเจนนะคะว่าไม่เดินหน้าไม่ดึงดันและเป็นสัญญาณหนึ่งว่าเริ่มถอยแล้วค่ะ
เราก็เน้นย้ำว่า ชุดคณะทำงานของวันแมปต่อไปนี้เนี่ย เวลาลงไปพื้นที่ใดก็แล้วแต่ให้ลงเป็นองค์คณะ องค์คณะซึ่งมันก็ประกอบด้วยตัวแทนจากหลายหน่วยงาน ซึ่งรวมทั้งกรมอุทยานด้วย กรมที่ดินกรมอุทยานกรมธนารักษ์ กรมกระทรวงมหาดไทย นะแล้วก็ ก็กรมแผนที่นี่แหละเพราะฉะนั้นเราก็ให้นโยบายไปว่ามีมติไม่ใช่นโยบายมติของวันแมปก็คือการลงไป พิสูจน์ แนวเขตพื้นที่อะไรก็แล้วแต่ ลงไปเป็นคณะ ซึ่งอันนี้อาจจะทำให้เกิดการยอมรับมากกว่า
ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาที่ดินนะครับแล้วก็มีมติเห็นชอบการแก้ไขปรับปรุงหลักเกณฑ์การจำแนกประเภทที่ดินใหม่ครับแบ่งพื้นที่ป่าไม้ออกเป็นสองประเภทด้วยกันครับประเภทที่หนึ่งก็คือพื้นที่ซึ่งจะต้องรักษาไว้เป็นป่าไม้ถาวรซึ่งเป็นพื้นที่นอกเขตกฎหมาย ว่าด้วยอุทยานแห่งชาตินะครับต้องมีลักษณะเข้าเกณฑ์ประการใดประการหนึ่งเช่นพื้นที่ซึ่งมีสภาพเป็นป่าไม้พื้นที่ลุ่มน้ำชั้นที่หนึ่งหรือชั้นที่สองดินไม่เหมาะสมในการทำเกษตรกรรมและพื้นที่ซึ่งเป็นภูเขาหรือพื้นที่ซึ่งมีความลาดชันเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
นี่คือหลักเกณฑ์ของประเภทที่หนึ่งนะคะส่วนหลักเกณฑ์ประเภทที่สองเป็นพื้นที่ป่าไม้ถาวรค่ะป่าไม้ถาวรเนี่ยเขาจะจำแนกเป็นที่ดินทำกินหรือใช้ประโยชน์อื่นๆมีรายละเอียดก็คือพื้นที่ซึ่งมีสภาพเป็นป่าเสื่อมโทรมและเป็นดินเหมาะสมแก่การเกษตรมีการถือครองหรือทำประโยชน์อื่นแล้วพื้นที่สาธารณประโยชน์ที่พลเมืองใช้ร่วมกันและพื้นที่ซึ่งใช้ประโยชน์ของหน่วยงานราชการค่ะ